สวัสดีค่ะทุกคนพาทุกคนนะคะมาดูฟาร์มวัวนะคะ อีกที่หนึ่งนะคะ ทุกคน คือแบบว่ามันใหญ่มากแล้วมันเยอะมากแล้วมันมีแต่ตัวสีสวยนะคะ อันนี้ตัวที่อยู่ด้านนอก คืออันนี้บริเวณที่เขากักวัวนะคะอันนี้เชือกอิเล็กทรอนิกส์เราอย่าจับมันนะคะ เดี๋ยวช็อต โดนมันหลายทีแล้วเนี่ย สองครั้งละ เนี่ยวัวสวยมากเลยนะคะ ทุกคนมันตัวใหญ่มาก หุยแล้วมันมีลวดลายที่แบบว่า สวยงามตัวนั้นน่ะใหญ่สวยมากค่ะทุกคนพอเสร็จจากตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวไม่รู้คลิปไหนแหละ แต่เราจะพาทุกคนนะคะ ไปดู Kürbis Kürbis หรือว่าฟักทองนะคะ หรือว่า pumpkin ในภาษาอังกฤษนะคะโอ้ยน่ารักจังเลยโอ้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 ยตกใจหมดเลยอ่ะเฮ้ยรถก็ขับมาด้วย โอ้ my god ต้องระวังนะคะ หุยมัน ตัวนั้นด้วย ตัวนี้ก็น่ารัก ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ดีมากเลยอ่ะวัวนมแน่เลยอ่ะ มันเป็นแบบเนี้ยวัวนมนั่นแหละ นมมันใหญ่ขนาดเนี้ย ต้องเป็นวัวนมแน่ๆ ดูสิวัวนมแน่ๆ ดูสิ นมใหญ่มาก สุดยอดอ่ะ ชอบจังเลย โอเค ส่วนคลิปนี้พาดูวัวแค่นี้แหละ เพราะว่าจะไม่อัพจะไม่อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร จะไม่ตัดต่อคลิปนะ เพราะว่ามันแบบ มันเสียเวลาน่ะ คืออยากให้ทุกคนได้ชมจริงๆ แล้วแบบมันไม่มีเวลาตัดต่อแล้วอะคือเวลาอัปโหลดยังจะมีไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> อุ้ยแต่อยากให้ทุกคนได้ดูเนาะ เหมือนที่เราได้เห็น อุ้ยมันน่ารักมากเลยอะวัวหรือว่าหมูเนี่ย หรือว่าฮิปโป <laughs> น่ารักมากเลย เดี๋ยวจะไปดูเนี่ยบ้านหลังนั้นเป็นบ้านเพื่อนของสามีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู pumpkins หรือว่า Kürbis กันนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูคลิปของpumpkin นะคะวิวิวิโอเค แล้วขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดู